มีความรู้สึกว่าแตงกวาจะคลอดนะคะ รู้สึกว่าช่องคลอดเขาเนี่ยจะมีน้ำน้ำออกมานะคะ หนูปวดท้องไหมลูก แตงกวา แตงกวาปวดท้องไหมลูก หืม หนูปวดท้องไหมคะ เมื่อกี้มีแตงไทยนอนในนี้นะคะ แล้วแตงกวาก็มามุดเข้ามานอนกับแตงไทย เหมือนเขาแบบอยากมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะคะ แม่จะเฝ้าหนูนะลูก แม่จะเฝ้าดูหนูเองนะ นกน้อยออกมา นกน้อยไม่ต้องยุ่งกับเขาลูก เนี่ยแตงแตงแตงไทยออกมาแล้ว พอแตงกวาเข้าไปนอนด้วยแตงไทยออกมา ไปโอ่งอื่นลูกไป โอ่งนี้ก็เข้าใหม่ โอ่งนี้เข้าใหม่อยู่ อีกโอ่งหนึ่งลูกว่าง โอ่งนั้นว่างลูก หนูจะคลอดเหรอลูก แตงกวา แตงกวาจะคลอดเหรอลูก แม่ต้องคอยเฝ้าไม่ห่างนะคะ หนูเป็นยังไงลูก เป็นยังไงลูก อาการเป็นยังไงลูก แม่เอาแผ่นรองซับมาปูไว้นะคะ เผื่อเขาคลอด เหมือนเขาปวดท้องไงไม่รู้อะ แต่แม่เห็นช่องคลอดเขามีน้ำและมีเลือดเลือดออกนะคะ แม่ไม่อยากไปจับตัวเขามาก ขอให้หนูปลอดภัยนะลูกนะ อย่าเป็นอะไรนะ อย่าเป็นอะไรนะลูก หนูต้องคลอดได้นะ คลอดได้นะลูกนะ ขอให้ลูกๆปลอดภัยนะลูก ทั้งหนูทั้งลูกปลอดภัยนะ รู้ไหม รอลุ้นกันนะคะ เขาจะคลอดแล้วแหละ มันก็จะเบ่งนะคะ แตงกวา แตง แตงไทยก็อยู่เป็นกำลังใจให้เขาตรงนี้นะคะ มันเป็นยังไงลูกหืม เป็นยังไง คลอดง่ายๆนะลูกนะ ขอให้หนูคลอดง่ายๆ ออกมาปลอดภัยนะลูก ดูแล้วไม่พ้นวันนี้นะคะ ยังไงวันนี้น่าจะคลอด คืนนี้แม่ไม่ต้องนอนแล้วมั้งเนี่ย คอยมา ดูแตงกวาคลอด ก็ขอย้ายถึงคืนนี้เลย ขอให้คลอดช่วง เย็นๆนะลูกเนาะ ช่วงมืดๆก็ได้นะลูกนะ ดูเขาไม่ ดูเขาซึมๆนะคะ เขาเหมือนเขาปวดท้องอะไรสักอย่างนี่แหละ จ้า ไม่เป็นไรนะลูกนะ คนเก่งนะแม่อยู่นี่นะ แม่อยู่ใกล้ๆหนูนะลูก ไม่เป็นไรนะคะ แตงกวา ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่ใกล้ๆหนูนะคะ ตอนนี้น้องกำลังปวดท้องนะคะ หน้ากำลังปวดท้องอยู่นะคะ เขาจะดูซึมๆนิ่งๆนะคะ คงจะปวดท้องมากนะคะ ให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ สมชายก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องจะคลอดหรือยังนะคะ แต่อาการน่าจะไม่พ้นวันนี้แน่ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะปวดท้องมาก ดูแล้วนะคะ รอดูกันนะคะ ก็ขอให้ทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัยนะคะ เขาคงจะปวดมากนะคะ ดูเขาท่านอนก็รู้เลยนะคะ ว่าเขาปวดมาก ดูท่านอนเขา น่าสงสารมากๆเลย เขาพูดไม่ได้นะว่าเขาเจ็บเขาปวดตรงไหนอะนะคะ แม่ก็จะคอยเฝ้าเขาอยู่ตรงนี้นะคะ จะไม่ห่างจากเขาไปเลย เป็นห่วงเขานะคะ แตงไทยก็มาอยู่เป็นกำลังใจตรงนี้ อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ทั้งนกน้อย ทั้งแตงไทยคอยเฝ้านะคะ ข้าวใหม่ก็อยู่ ข้าวใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะขยับข้าวใหม่ออกไปนะคะ